บอสบิ๊กบ่ทน โพสต์เคลื่อนไหว เลื่อนแล้วเลื่อนอีกลั่นบ่ได้มีเวลามาเล่นเฮือนน้อยนำปานนั้น สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ล่าสุดครับได้เห็นความเคลื่อนไหวของผู้นำทีมงานอายุน้อยร้อยล้าน บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับได้มีการโพสต์เคลื่อนไหว ผ่านแพลตฟอร์มของตัวเองครับ เพิ่นเว้าไว้จังซี่ครับ สาวเลื่อนเลื่อนอยู่นั่นละกูกะแฮง เวียกงานหลาย บ่มีเวลามาเล่นเฮือนน้อยนำสูเด้อห่วย เอาล่ะครับบาดนี้ บ่แม่นบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นศูนย์ละบ่ นะครับบ่ต้องสืบกันยากครับมื้อนี้นะครับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และกะทีมทนายความได้มีการเดินทางไปที่ศาลจังหวัดขอนแก่นในอิริยาบถคงไปเฮ็ดธุระเพิ่นนั่นล่ะครับ เดาได้บ่ยากครับ อันนี้จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าอาจจะมีการนัดพร้อมกันหรือมีการไต่สวนมูลฟ้องหยังกันก็ตามแต่ล่ะครับ แต่อันนี้ผมคิดเอาเองนะครับบ่ได้กล่าวหาบ่ได้พาดพิง ให้ใครเสียหาย คู่กรณี เลื่อน การ มาศาลหรือเปล่า เป็นเหตุให้บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อารมณ์ขึ้นโมเมนต์ลงศูนย์หรอบ่ครับ ดังดิบเพิ่นโพสต์เคลื่อนไหวนี่แหละครับ เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีก ยังว่าล่ะครับ ตามตัวบทกฎหมายมันก็มีสิทธิ์นะครับ ทั้งสองฝากสองฝั่งนะครับ เลื่อนแล้วก็บ่ฮู้ว่าจะเป็นเมื่อใดก็ยังว่าล่ะครับบอสบิ๊กเพิ่นมีการมีงานหลายนะครับแฮงจะฮอดมื้อเปิดฤดูกาลนะครับ การที่เพิ่นจะไปเฮ็ดธุระสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มันเด็ดขาดสำเร็จลุล่วง แต่เมื่อมันไปแล้ว อีกฝากฝั่งหนึ่งไม่มาหรือมีการมาแจ้งเลื่อนอิหยังก็ตามแต่มันก็เฮ็ดให้อารมณ์เพิ่น บ่สมหมายล่ะครับ นะครับ ในการที่จะทำให้มันครบถ้วนกระบวนความให้แล้วความกันไป แต่ในเมื่อมันเป็นจังซี่เพิ่นก็ต้องมาโพสต์เคลื่อนไหวแบบนี้ให้ เอฟ ซี เดากันไปต่างๆนานาล่ะครับ สาวเลื่อนคนนั้นเป็นใครใครเป็นคนเลื่อนนะครับ อย่างที่หูอย่างที่ทราบ เอฟ ซี ครับเดากันไปต่างๆนานาผมก็เดาในมุมของผมนี่แหละครับคิดว่ามันจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าในเมื่อเพิ่นไปศาลแล้วนะครับเพิ่นก็หวังที่จะพ้อกันกับคู่กรณีและก็ให้มีการเหตุสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามตัวบทกฎหมายหรือตามขั้นตอนกฎหมายให้มันครบถ้วนกระบวนความหลักให้เสร็จสมบูรณ์ไปแต่ในเมื่ออีกฝากฝั่งหนึ่งหรือสาวเลื่อนนะครับเพื่อจะเลื่อนการนัดพบหรือนัดสืบคดีหยังก็ตามแต่นะครับผมก็ใส่ภาษากฎหมายบ่เก่งนะครับเพิ่นอาจจะใส่นะครับสิทธิ์ในการขอเลื่อนอาจจะเป็น เดือนใดเวลาใดอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ศาลท่านเมตตาท่านจะพิจารณากำหนดหมายนะครับมาอีกเทื่อนึงนะครับส่วนเหตุผลในการเลื่อนนั่นนะครับมันเป็นเหตุผล นะครับที่ศาลฟังได้นะครับเพิ่นก็เลยสามารถให้เลื่อนได้อันนี้ จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าเป็นเรื่องเดียวกันบ่ แต่ในมุมส่วนตัวของผมผมคิดไปแนวนั้นนะครับนะครับว่า คดีมีการเลื่อน ไปพิจารณามืออื่นหรือเปล่า มืออื่นนี่หมายถึงวันอื่นนะครับบ่แม่นมืออื่นพรุ่งนี้หมายถึงมืออื่นมือหน้ามือฮื้อไปจังซั่นล่ะครับแล้วแต่ศาลท่านเมตตาท่านจะนัดมาพบปะและก็มาฟังคำพิพากษาหรือมาไต่สวนมูลฟ้องสืบย้อนกันไปก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของตัวบทกฎหมายเพราะว่าเรื่องนี้มันก็ขึ้นอยู่ในชั้นศาลเป็นที่เรียบร้อยส่วนผู้ใดจะผิดจะถูกอย่างที่เฮาบอกอย่างที่เฮาฮู้อย่างที่เฮารับทราบกันครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่อำนาจศาลเพิ่นสิพิพากษาออกมาฉะนั้นแล้วนะครับแจ้งเหตุแจ้งเรื่องผมเดาในใจผมนะครับน่าจะเป็นเรื่องนี้แหละครับเรื่องการเลื่อน นะครับพิจารณาไปเป็นมือหน้าหรือเลื่อนที่จะพ้อกันนะครับไกล่เกลี่ยนั่นก็ว่ากันไปล่ะครับแต่ว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งล่ะครับเป็นคนเลื่อนนะครับฉะนั้นแล้วสิ่งที่บอสบิ๊กเพิ่นอ่าโพสต์มาผมกระจับผมกระเดาทางแบบนี้ล่ะครับแล้วก็นำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังพร้อมทั้งร่วมกันแสดงความคิดเห็นคิดคือกันบอเป็นเรื่องเดียวกันบอ เอฟ ซี มันสิเป็นเรื่องนี่บอนะครับสำหรับมือนี่ที่บอสบิ๊กเพิ่นนะครับได้มีการเดินไปศาลจังหวัดขอนแก่นนะครับ อย่างที่บอกครับเพิ่นก็โพสต์ตั้งแต่ หลายชั่วโมงมาแล้วล่ะครับนะครับมีการถ่ายรูปกันที่หน้าศาลด้วยอารมณ์ฟินๆนะครับพร้อมดมยาดมฟินแหงแต่มือนี้พอทราบเรื่องทราบเล่าแล้วบ่ฮู้ว่ายาดมนี่ต้องดมแล้วดมอีกบ่สำหรับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพราะหยังครับมันเสียเวลาทำมาหากินนะครับเมื่อมันเลื่อนแล้วมันก็ต้องกำหนดมือใหม่ก็ต้องหาเวลาไปอีกแล้วครับฉะนั้นแล้วไม่ทราบว่ามันเป็นเทคนิค ของทั้งอีกฝากฝั่งหนึ่งหรือไม่จริงหรือเปล่าอันนี้ก็บ่ทราบได้นะครับเป็นแค่การคาดเดาไม่เจาะจงไม่การันตีไม่ฟันธงว่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับเป็นการคาดเดาในมุมส่วนตัวของผมเองนี่แหละครับ เอฟ ซี ครับส่วน เอฟ ซี จะคิดเป็นแนวใด เอฟ ซี จะคิดคือกันบ่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับนะครับบ่พาดพิงให้ผู้ใดเสียหายเพราะเรื่องนี้มันอยู่ในความสนใจของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับว่าเรื่องเล่ามันจะจบแบบไหนในเมื่อมันเป็นจังซี่แล้วนะครับเพิ่นจะกำหนดมือมาเป็นวันใดอันนี้ทั้งฝ่ายกฎหมายนะครับบ่ว่าจะเป็นทั้งท่านทนายอารยารวมถึงทีมงานเพิ่นก็คงสิได้มีการโพสต์เคลื่อนไหวหรือจะบอกหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นอีกคือกันแหละครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี นี่แหละครับสนใจอยากใส่ใจนะครับว่ามันจะจบแบบไหนแล้วมันจะดำเนินการต่อไปอย่างไรนะครับเมื่อมีการเลื่อนแล้วเป็นวันไหนอันนี้เฮาก็อยากฮู้เฮาก็อยากทราบแต่ว่าเพิ่นบอกซ้ำนี่เพิ่นโพสต์เคลื่อนไหวแนวนี้ผมก็เดาแนวนี้แหละครับ บ่ฮู้ว่าสิเดาถูกเดาผิดนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าไปศาลประเภทเลื่อนแล้วเลื่อนอีกมีอยู่เรื่องเดียวล่ะครับจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าเฮาต้องมารอลุ้นเฮาต้องมารอติดตามข่าวกันอีกเทื่อนึงในอนาคตว่าเรื่องนี้เพิ่นสินัดกันมื้อใดอีกเพิ่นสิไปศาลกันอีกมื้อใดอีกนะครับเพิ่นแฮงเวียกยากเวียกยากงานเวียกแฮงหลายงานแฮงหลาย บ่มีเวลามาเล่นเฮือนน้อยนำว่าซั่นเอาให้มันจบเอาให้มันคักๆให้มันหูดำหูแดงไปโดยภายใต้ตัวบทกฎหมายนะครับพยานหลักฐานอิหยังก็ตามแต่ที่ไปสู่กันในศาลศาลนั่นแหละครับคือสิ่งการันตีสิ่งที่ยืนยันความถูกต้องนะครับผมก็เลยนำมาเล่าข่าวนำมาขยายข่าวให้ เอฟ ซี ได้แสดงความคิดเห็นคิดคือกันคือผมบอผมเดาแบบนี้นะครับว่าคดีมันเลื่อนหรือเปล่าที่บอสบิ๊กเพิ่นได้มีการโพสต์แบบนี้ เอฟ ซี คิดเห็นเป็นประการเช่นใดคอมเมนต์กันเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังแบบนี้แหละครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ